สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weekly Wrap สรุปข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โดยข้อมูลที่วิบเอามาใช้ในการเล่าให้ฟังเนี่ยก็นำมาจาก สาม แหล่งด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นของกรุงศรี Security นะครับ มีของ Asia Plus และก็จะมีของ เค จี ไอ ครับ มาเริ่มกันที่ข่าวสารด้านเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับตอกย้ำว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีหน้านี้เองนะครับ ความคาดหวังว่าเฟดจะดำเนินนโยบายการตึงตัวยังมีต่อเนื่องครับ จากความแข็งแกร่งของปัจจัยพื้นฐานของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนในสหรัฐที่เดินหน้าต่อเนื่องเนี่ยล่าสุดก็คือเกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ก็ยืนอยู่เหนือระดับ ห้าสิบ จุดยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ แม้ว่าอัตราการว่างงานเนี่ยจะ ลดลงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมาก เพราะว่าหากนับจากจุดสูงสุดในปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้อัตราการว่างงานมันลดลงมาแล้วนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ครับคาดว่าเฟดเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวๆสัก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คิดว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยภายในปลายปีหน้านี้แล้ว ซึ่งก็เร็วกว่าที่ dot plot ของเฟดเนี่ยประเมินเอาไว้ว่าจะขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเฟดเนี่ยจะเริ่ม คิว อี tapering นะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้านี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับผลสำรวจของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ของ ซี เอ็น บี ซี การประเมินของ ไอ เอ็ม เอฟ ครั้งนี้ก็จะสอดคล้องนะครับกับสิ่งที่ทาง Asia Plus เขาคาดเอาไว้ โดยการไปอิงรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นตอน คิว อี tapering ครั้งก่อนตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็พบว่า นับว่าตั้งแต่เฟดเริ่มส่งสัญญาณ คิว อี tapering ครั้งแรกเนี่ยจนถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ เดือนครับ และถ้าเกิดสมมติว่าคำนวณย้อนกลับมานะครับว่าถ้าเกิดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ตามที่ส่งสัญญามาเนี่ยก็คิดว่าเฟดเนี่ยควรจะเริ่มส่งสัญญาณ คิว อี taper รอบนี้ประมาณสักเนี่ยเดือนกรกฎาคมสิงหา อันนี้ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการเผยแพร่รายงานการประชุมนะครับของเดือนมิถุนายนว่าเฟดเนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับ การเปิดเผยครั้งนี้ก็พบว่ากรรมการของเฟดเองเนี่ยก็ยังมีมุมมองที่แตกต่างกันค่อนข้างมากครับเกี่ยวกับเรื่องการทำ คิว อี tapering กรรมการส่วนหนึ่งมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งกลับประเมินว่าแม้เศรษฐกิจเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้ดี แต่ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ครับ มุมมองที่แตกต่างกันของกรรมการเฟดเนี่ยก็ส่งผลให้ตลาดการเงินโลกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับโดยตลาดหุ้นสหรัฐพอรับข่าวนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าบอนด์ยิลด์เนี่ย ลดลงต่อดอลลาร์แข็งขึ้นนะครับ แล้วก็กดดันสินค้า โภคภัณฑ์ครับ สิ่งที่มันน่าสนใจ ครั้งนี้นะครับก็คือว่า ในอดีตที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาเดือนสองเดือนก่อนหน้านี้เวลาที่ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐหรือว่าบอนด์ยิลด์มันปรับตัวลดลงเนี่ยปรากฏว่ามันไปส่งผลดีกับตัวพวกหุ้น growth หรือว่าหุ้น tech ให้หุ้น tech เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกับว่าคนเนี่ยมีความมั่นใจทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นก็เลยเอาเงินออกมาจากบอนด์นะครับแล้วก็เอาไปลงทุนในหุ้น tech หรือว่าหุ้น growth นะครับแต่ครั้งนี้มันแตกต่างกันก็คือว่าแม้ว่าอัตราผลผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมันปรับตัวลงแต่ว่าหุ้น tech มันก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนแต่ก่อนนะครับอันนี้ก็อาจจะตีความว่ามันเข้าสู่ risk off mode หรือว่าภาวะที่นักลงทุนอยากจะลดความเสี่ยงของการลงทุนตัวเองลง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ สิ่งที่ ตีความแบบ risk off mode ได้เนี่ยก็อาจจะไปดูที่เขาเรียกว่าตัว yield curve นะครับหรือว่า ตัวเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยที่มันมีลักษณะเนี่ยความชันลดลงนะครับความชันที่ว่าเนี่ยเวลาเปรียบเทียบให้เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่า two ten spread ครับก็คือว่าจะเอาผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีอายุสองปีเทียบกับ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่มีอายุสิบปีครับก็เลยเป็นที่มาคำว่า two ten spread ก็ดูว่าไอ้ความต่างหรือว่าส่วนห่างระหว่างผลตอบแทนสองปีกับสิบปีเนี่ยมันมีมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ในภาวะปกติเนี่ย อัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่อายุยาวก็คือที่นี่คือสิบปีเนี่ยมันก็ควรจะต้องมากกว่า อัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่อายุสั้นแบบสองปีใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยถ้าเกิดดูตั้งแต่ช่วงประมาณสักเดือนพฤษภาไล่ลงมาเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ส่วนต่าง ระหว่างผลตอบแทนสองปีกับสิบปีเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆแปลว่ามันไอ้ส่วนต่างที่ว่ามันแคบลงเรื่อยๆครับแคบลงเรื่อยๆไอ้ภาวะที่มันแคบลงเรื่อยๆเนี่ย มันก็เลยเรียกว่า flattening yield curve ครับพูดง่ายๆวิธีการดูอย่างนี้นะครับ แกนตั้งเนี่ยเป็นอัตราผลตอบแทนแกนนอนเป็นระยะเวลาในการลงทุนในภาวะเศรษฐกิจปกติเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าระยะเวลาการลงทุนนานอายุของพันธบัตรนั้นมีอายุมากกว่าเนี่ย อัตราผลตอบแทนก็ควรจะต้องมากกว่าใช่ไหมครับดังนั้นเส้นความชันของกราฟมันก็ควรจะขึ้นจากซ้ายไปขวาพุ่งขึ้นแบบนี้ตามรูปนะครับ แต่ถ้าเกิดไอ้ภาวะที่มัน flattening เนี่ยจะเกิดขึ้นยังไงครับเกิดในภาวะที่ว่า ไอ้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรตัวยาวเนี่ย มันค่อยๆลดลงครับ มันค่อยๆลดลงในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุสั้นก็อาจจะค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับไอ้ภาวะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเส้น อัตราผลตอบแทนหรือว่า yield curve ที่มันชันๆอยู่แบบเนี้ยมันค่อยๆ ชันน้อยลงชันน้อยลงชันลงจนเหมือนกับเป็น flat ภาวะตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เรียกว่า flattening yield curve ครับซึ่งก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวประเมินว่าเอ๊ะตอนนี้เข้าสู่ risk off mode หรือว่าภาวะที่นักลงทุนลดความเสี่ยงของพอร์ตหรือเปล่านะครับทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่า ภาวะที่อัตราผลตอบแทนอายุยาวๆเนี่ยผลตอบแทนมันลดลงเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ว่าคนเนี่ยเอาเงินเนี่ย ไปซื้อพันธบัตรอายุยาวพอไปซื้อมากเข้ามากเข้ามากเข้าไอตัวอัตราผลตอบแทนมันก็เลยลดลงใช่ไหมครับทำไมนักลงทุนทำอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนมองว่าเศรษฐกิจในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยดีก็เลยเอาเงินเนี่ยไปทิ้งไว้ใน ผลตอบแทนเอาไปทิ้งไว้ในผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาว เพื่อเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อนยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงทุนในช่วงสั้นตอนนี้นะครับก็เลยเป็นสัญญาณ risk off mode หนึ่งที่ที่อาจจะต้องพิจารณานะครับ มาดูข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นทั่วโลกกันบ้างนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิดในอิสราเอลเนี่ยพุ่งสูงขึ้น สู่ระดับ สามร้อยสี่สิบสาม รายนะครับแม้ว่าเขาจะใช้ วัคซีนที่ได้ชื่อว่าน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีอย่างไฟเซอร์นะครับโดยตัวไฟเซอร์เนี่ย ประสิทธิภาพเมื่อเจอกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันลดลงครับ ประสิทธิภาพในการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ติดเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับลดลงมากทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันการติดเชื้อมันลดลงแต่ก็ถือว่าประสิทธิภาพในการป้องกันอาการรุนแรงและลดอัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยถือว่ายังสูงอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข่าวนี้ก็อาจจะสร้างความกังวลใจได้เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยถือว่าเป็นประเทศอันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ประชากรเนี่ยฉีดวัคซีนกันอย่างแพร่หลายฉีดกันไปแล้วประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่ประชากรฉีดวัคซีนได้เยอะขนาดนี้แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เดิมเนี่ยเคยอยู่แค่เพียงหลักหน่วยนะครับตอนนี้มันค่อยๆเพิ่มขึ้นจนมาเป็นหลักร้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้ความกังวลใจเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันอาจจะมีความรุนแรงกว่าที่หลายๆคนคิดและก็อาจจะเป็นตัวที่จะเหนี่ยวรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจได้นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ มาดูข่าวต่อไปครับ อันนี้เป็นเรื่องดีๆกันบ้างนะครับยอดค้าปลีกนะครับในทวีปยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงเกินกว่าคาดครับโดยยอดค้าปลีกในเขตยูโรโซนเนี่ยเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันในปีที่ผ่านมาและก็สูงกว่าคาดการณ์ที่ทางนักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินไว้ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ดัชนีที่ว่านี้เป็นการรวบรวมข้อมูลของผู้บริโภคจาก สิบเก้า ประเทศในทวีปยุโรปนะครับซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าภาพการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยคาดว่าตัวเลขค้าปลีกเนี่ยจะยังสามารถสูงขึ้นต่อเนื่องได้ในเทศกาลท่องเที่ยวก็พูดง่ายๆว่าดูแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยสดใสทีเดียวนะครับ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วก็มาจากปัจจัยเรื่องการกระจายวัคซีนได้ดีนะครับ ประมาณสัก หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว และคาดว่ากรกฎาคมก็จะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นอานิสงส์ให้หุ้นกลุ่มท่องเที่ยว เครื่องนุ่งห่ม อาหารและเครื่องดื่ม พูดง่ายๆว่า กลุ่มที่เป็น reopening หรือว่าธีมการเปิดเมืองเนี่ยก็น่าจะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งครับ มาดูข่าวนี้กันบ้างนะครับ ทางคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปนะครับ ก็ปรับเพิ่ม จี ดี พี ครับของยุโรปเนี่ยจากระดับ สี่จุดสาม แล้วก็ สี่จุดสี่ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นครับ เป็น สี่จุดแปด และ สี่จุดห้า ตามลำดับ ซึ่งอัตราการเติบโตที่สูงขนาดนี้ถือว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยนะครับ อย่างที่บอกกันนะครับ มันมาจากแรงหนุนของอุปสงค์ภายในประเทศ และก็ทั่วโลกที่เริ่มที่จะมีการผลักดันกลุ่มบริการให้เติบโตขึ้นจากการเปิดเศรษฐกิจนะครับ ก็ต้องไปมองว่า ธุรกิจห้างร้านในยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยเป็นธุรกิจภาคบริการนะครับ แล้วก็จะได้อานิสงส์จากการเปิดเมืองหรือว่าเปิดเศรษฐกิจ เขาคาดว่าเศรษฐกิจของยุโรปนะครับจะสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปอยู่เท่ากับระดับช่วง pre-covid ได้เนี่ยในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ ซึ่งก็เร็วกว่าคาดการณ์เดิมที่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้านะครับ อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยได้รับแรงหนุนจากการเปิดเศรษฐกิจภายในประเทศ การเปิดพรมแดนระหว่างกันนะครับสำหรับประชาชนที่มีตัว อี ยู Digital COVID Certificate นะครับ ก็มองแล้วเศรษฐกิจของยุโรปก็มีแนวโน้มที่จะสดใสตามสหรัฐไปนะครับ มาดู ข่าวนี้กันบ้างนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับว่าไม่สามารถที่จะอนุญาตให้มีผู้เข้าชมการแข่งขันได้ครับ เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นจากการที่จำนวนผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยทำให้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจที่จะไม่อนุญาตให้มีผู้เข้าชมการแข่งขันโอลิมปิกในในในสเตเดียมได้นะครับ เหตุการณ์นี้ก็จะส่งผลกระทบทั้งกับตัวญี่ปุ่นเองแล้วก็กับสปอนเซอร์นะครับที่จะต้องขาดรายได้จากการขายบัตรเข้าชม รวมถึงของที่ระลึกต่างๆ ซึ่งคาดว่าจะมีเดิมเนี่ยมันจะมีมูลค่าสูงถึงประมาณสัก แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้ก็อาจต้องติดตามต่อว่ามันจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นยังไงบ้างนะครับ มาดูที่ข่าวต่อไปครับ เซนติเมนต์ของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยดูจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่มันกดดันก็คือว่าตัวเลขยอดขอรับสวัสดิการในสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แปลว่ายังมีคนว่างงานเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ของแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นทำนิวไฮนะครับ ในไทยเองก็เช่นกัน ญี่ปุ่นประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวเป็นครั้งที่สี่ อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเขาก็เลยต้องไม่ให้คนเข้าไปดูการแข่งขันโอลิมปิกใน stadium แล้วนะครับ เวียดนามเองก็ประกาศล็อกดาวน์โฮจิมินห์เป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ ทำให้สินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นที่พักเงินในช่วงนี้ครับ สะท้อนจาก bond yield สหรัฐตัว สิบ ปีเนี่ยปรับลดลงต่อเนื่องก็คนไปเอาเงินเข้าไปไว้ในพันธบัตรใช่ไหมครับ พอซื้อมากเข้ามากเข้ามากเข้ารัฐบัตรราคาพันธบัตรเพิ่มขึ้นตัวยิวก็ปรับตัวลดลงตอนนี้ปรับลงต่อต่ำกว่า หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ มาดูข่าวสารในหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับ ทางการจีนนะครับระงับแอปพลิเคชัน ตีตี้นะครับหลังว่ามีหลังพบว่ามีการเก็บข้อมูลที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ทางการจีนก็ออกมานะครับ บอกว่า ตีตี้เนี่ย ตีตี้คืออะไรก่อน ตีตี้เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันในการเรียกรถแท็กซี่นะครับ คล้ายๆ Grab คล้ายๆ Uber เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ทางการจีนก็บอกว่า เอ้ย ตีตี้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลผู้ใช้งานอย่างผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะปลดล็อกแพลตฟอร์ม ตีตี้ให้ได้เนี่ยหากจะหากทาง ตีตี้เนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบการเก็บข้อมูลให้อยู่ภายใต้กฎระเบียบสมัยนะครับ ตีตี้ก็ออกมาบอกว่าโอเค ยินดีที่จะสนองตามกฎของทางรัฐบาลนะครับ อย่างไรก็ตามไอเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยครับมันก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่รัฐบาลจีนให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือข้อมูลครับ เนื่องจากการที่ปัจจุบันนี้ใครเป็นคนครอบครองข้อมูลเนี่ยก็ถือว่ามีอำนาจในการสร้างธุรกิจได้มาก ไอการกระทำแบบนี้ของรัฐบาลจีนก็อาจจะส่งส่งผล sentiment เชิงลบต่อหุ้น tech จีนในระยะสั้นตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูว่าทาง ซี เอ็น บี ซี เขาก็วิเคราะห์มาให้นะครับว่าทำไมตีตี้เนี่ยถึงโดนทางการจีนเล่นงานในเรื่องนี้นะครับเขาก็บอกว่าตีตี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะระบุพิกัดที่ค่อนข้างแม่นยำเป็นอย่างมากในแผนที่ประเทศจีน ซึ่งซึ่งถ้าไม่ระมัดระวังให้ดีเนี่ยก็อาจจะดูเป็นเหมือนภัยคุกคามต่อประเทศจีนได้เช่นกันนะครับ สิ่งที่ตามมาจาก ข่าวที่ตีตี้ถูกระงับการโหลดให้ให้ผู้ใช้งานใหม่ได้ได้ใช้นะครับ ก็ปรากฏว่าหุ้นเทคโนโลยีจีนในฮ่องกงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba ไป่ตูเหมยถวนเนี่ยนะครับ ปรับลดลงกันยกแผงเลยนะครับ ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันส่ง sentiment ส่งผล sentiment เชิงลบต่อหุ้น tech จีนนะครับ มิหนำซ้ำนะครับ จีนยังออกกฎหมายใหม่นะครับ ควบคุมบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติจีนอีกนะครับ โดยเขาประกาศบอกว่า บริษัทสัญชาติจีนที่จะเข้าไป listed หรือว่าจดทะเบียนในต่างแดนเนี่ยจะต้องมีมาตรการควบคุมที่เข้มงวดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านข้อมูลระหว่างประเทศ และการบริหารข้อมูลที่เป็นส่วนตัวนะครับ ก็ ข่าวนี้ก็ส่งผลค่อนข้าง มากนะครับ ต่อบริษัทสัญชาติจีนที่คิดจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับ ก็อันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่า การที่ทางการจีนเนี่ยเข้ามา ควบคุมอย่างเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยมันจะ มีมาตรการอย่างไรแล้วก็จะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับก็ระหว่างนี้ การลงทุนในหุ้นเทคจีนก็ค่อนข้างที่จะผันผวนแล้วก็ได้รับแรงกดดันมากพอสมควรครับ มาดูข่าวต่อไปกันบ้างนะครับใกล้ๆบ้านเรานะครับสิงคโปร์ครับ เป็นชาติแรกเลยมั้งครับตอนนี้ที่ออกมาบอกว่า น่าจะไม่สามารถที่จะจัดการโควิดได้อย่างเด็ดขาดครับแต่วิธีการที่เขาจัดการกับโควิดต่อจากนี้เนี่ยให้พลิกมุมมองแบบเลยครับก็คือว่าจะอยู่ร่วมกับมันแบบที่ว่าในเมื่อมันไม่สามารถที่จะกำจัดมันออกไปได้ก็อยู่ร่วมกันกับมันนะครับแล้วก็ศึกษาว่าจะอยู่กับมันยังไงต่อไปให้ให้ให้เศรษฐกิจยังคงเดินได้ประชาชนยังคงมีสุขภาพที่ดีโดยที่โควิดเนี่ยก็ถือว่ามันยังเป็นสิ่งที่ต้องอยู่อยู่ควบคู่กันไปนะครับอันนี้ก็ต้องลองติดตามดูว่ามาตรการแบบนี้ของสิงคโปร์เนี่ยผล จากการกระทำแบบนี้จะออกมาเป็นยังไงแล้วประเทศใดๆจะมีประเทศอื่นๆเนี่ยที่จะเดินตามทางนี้หรือเปล่านะครับ ซัมซุงครับตอนนี้เขาประกาศ งบดูสดใสมากเลยอันนี้ส่งก็มาจากการขายชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ราคาเพิ่มขึ้นสูงนะครับกำไรจากการดำเนินงานไตรมาสสองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับจากแรงหนุนเรื่องราคาเซมิคอนดักเตอร์ที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยความที่ตอนนี้มัน chip shortage นะครับ กำไรส่วนเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยปรับเพิ่มเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนครับอย่างที่บอกว่ามันเกิดเรื่องภาวะ chip shortage จากความต้องการใช้ชิปที่พุ่งขึ้นอย่างมากในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เป็น Data Center ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ลงทุนกลุ่ม หุ้นเอเชียนะครับ มาดูข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นเทคกันบ้างนะครับ ที เอส เอ็ม ซี ครับ ทาง Bloomberg เนี่ยก็คาดว่ายอดขายเนี่ย อาจจะโตน้อยกว่าที่คาดจากสถานการณ์ chip shortage นะครับแต่ว่าพอครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยยอดขายน่าจะฟื้นตัวได้ดีจากการออก iPhone รุ่นใหม่ของ Apple นะครับและการฟื้นตัวเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นจากความต้องการชิปในการผลิตรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยครองส่วนแบ่งการตลาดเรื่องของการผลิตชิปเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งสูงถึงประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกเลยนะครับ อีกทั้งก็ยังมีการที่จะลงทุนขยายโรงงานเพิ่มเติมทั้งในอเมริกาแล้วก็ในจีนเพื่อรองรับความต้องการที่มากขึ้นนะครับกระแส ห้าจี กระแส เอ ไอ กระแสรถยนต์ อี วี เนี่ยก็จะเป็นแรงหนุนให้กับ ที เอส เอ็ม ซี ในการเติบโตนะครับ จุดเด่นของ ที เอส เอ็ม ซี เลยก็คือว่าเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสามารถผลิตชิปที่มีขนาดเล็กและทรงประสิทธิภาพได้นะครับบริษัทใหญ่ๆหลายๆแห่งเนี่ยก็ยอมที่จะโอนถ่ายความสามารถตรงนี้ให้กับ ที เอส เอ็ม ซี เป็นการในการผลิตแทนที่จะทำเองนะครับยกอย่างเช่น Apple MediaTek Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี ครับ ก็อาจจะเป็นข่าวที่ดีสำหรับคนที่ ในมุมมองที่ว่า ถ้าตอนนี้ หุ้นจีนหุ้นเทคจีนมีปัญหาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงการลงทุนแบบที่เป็น broad ทั้งเอเชียเนี่ยก็ยังมี ที เอส เอ็ม ซี ยังมี Samsung เนี่ยที่ยังคอยที่จะพยุงการลงทุนแบบที่กระจายกระจายทั้งเอเชียได้อยู่นะครับ มาดูข่าวต่อไปกันบ้างนะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาเล่าให้ฟัง Grayscale ครับ คนที่ชอบลงทุน Bitcoin เนี่ยก็ชอบจะถามว่าเอ๊ะมันมีกองทุนไหนที่ลงทุนตรงๆใน Bitcoin หรือเปล่าซึ่งในปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่ากองทุนอย่าง ARK ของคุณ Cathie Wood เนี่ยนะครับก็มีการลงทุน Bitcoin ทางอ้อมผ่าน Grayscale Grayscale ก็จะเป็น กองทุนอันหนึ่งที่เอาเงินเนี่ยไปลงทุนใน Bitcoin วิบก็เลยเอาข้อมูลนี้มาดูว่าเอ๊ะไอ้ Grayscale ที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าเอาไปลงทุนในคริปโตไม่ใช่ Bitcoin เอาไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาเอาไปกระจายลงอะไรบ้างนะครับก็จะเห็นว่าลงใน Bitcoin เนี่ยประมาณสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum ยี่สิบห้า Cardano สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ก็จะได้เห็นภาพว่าเอ๊ะ ที่บอกว่า ARK เอาไปเงินเอาเงินลงทุนผ่าน Grayscale เพื่อลงทุนทางอ้อมใน Cryptocurrency เนี่ยเขาเอาลงทุนในสกุลอะไรบ้างก็หลักๆก็ตามนี้นะครับอันดับหนึ่งก็ Bitcoin หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ลงมาตามที่เราฟังเมื่อกี้นี้นะครับ ข่าวต่อมาครับ กลุ่ม Giant Tech ของสหรัฐเนี่ยอาจต้องหยุดให้บริการในฮ่องกงนะครับด้วยกฎหมายใหม่ที่ฮ่องกงออกมาว่าอยากจะ กระชับหรือว่าเข้มงวดเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลมากขึ้นนะครับทำให้เดี๋ยวทาง Facebook Twitter Google เนี่ยก็อาจจะต้องมานั่งปรับหมวดวิธีการว่าการที่เขา ดูแลเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยทำได้ตรงตามกฎหมายใหม่ของฮ่องกงอันนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าทำไม่ได้ก็อาจต้องถูกระงับใช้บริการนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่แสดงเห็นถึงความตึงเครียดระหว่าง Tech War ระหว่างฝั่งจีนและสหรัฐนะครับ TikTok ครับและ Instagram ก็พยายามที่จะรุกเข้าไปในตลาดสตรีมมิ่งมากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ย ทั้ง TikTok และ Instagram เองก็พยายามที่จะขยายตัวระยะเวลาของวิดีโอของเขาเนี่ยให้ยาวมากขึ้นอันนี้ก็น่าจะเข้า ความต้องการคือจะเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดของ YouTube Netflix แล้วก็ Amazon นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปว่าจะทำได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับอ่ะ อันนี้ ก็เป็นข่าวที่หุ้นสหรัฐเทคสหรัฐนะครับก็คือว่า Amazon เนี่ยหุ้นหุ้นต้องออกเสียงนะ Amazon ใช่ไหม Amazon หุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับจากข่าวนี้ถามว่ามันทำไมหุ้น Amazon ถึงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เพราะว่า กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่า Pentagon เนี่ยยกเลิกสัญญา Jedi Cloud กับทาง Microsoft ครับข่าวนี้เนี่ยต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย เขาตัดสินใจเซ็นสัญญา ให้ทาง Microsoft เนี่ยเข้ามาทำธุรกิจคลาวด์ให้กับทางกระทรวงกลาโหมครับ แต่ทาง Amazon ก็บอกว่า เอ้ย ไอการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันดูเป็นการเอื้อประโยชน์เกินไปให้กับ Microsoft เพียงเจ้าเดียวก็เลยฟ้องทางทางประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าความฟ้องนั้นเนี่ยมันก็มีผลทำให้ทางกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็เลยต้องยกเลิกสัญญาผูกขาดกับ Microsoft แล้วก็คิดว่าจะเปิดโอกาสให้กับบริษัท tech giant อื่นมากขึ้น ซึ่ง Amazon เองก็ดูที่มีแนวโน้มที่จะได้ประโยชน์จากข่าวนี้นะครับ ยังไม่ได้มีการบอกว่า Amazon จะได้ดีลนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ที่น่าจะได้ แค่นี้ตลาดก็ปรับตัวขึ้นให้กับ Amazon แล้วนะครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับ Healthcare กันบ้างนะครับ Pfizer ครับแนะนำให้ฉีดเข็ม สาม ภายใน หก เดือนครับ ทาง Pfizer BioNTech นะครับก็ออกมาบอกว่าเขาคิดว่าควรที่จะต้องมีการฉีด booster dose นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ฉีด สอง เข็มเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นผ่านไป หก เดือนแล้วเนี่ย ก็ควรจะฉีดเข็มที่ สาม เพิ่มขึ้นเป็นตัว booster นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้ประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัสทุกสายพันธุ์เนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับ มีหนำซ้ำก็บอกว่าเออหลังจากเนี้ยก็อาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างทุกๆปีต่อเนื่องไปเพื่อคงประสิทธิภาพในการป้องกันไว้นะครับ ในมุมหนึ่งก็เป็นข่าวดีทางด้านสาธารณสุขที่ว่ามันมีแนวทางในการที่จะ รับมือกับโควิดได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในมุมการลงทุนนะครับ ก็ถ้าดูจากข่าวนี้ก็อาจจะทำให้กลุ่ม Healthcare เนี่ย ได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เพราะว่ามันจะต้องมีการฉีด วัคซีนเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สอง เข็มเป็น สาม เข็มใช่ไหมครับ มีหนำซ้ำยังต้องมีการฉีดซ้ำทุกๆปีทุกๆปี ก็อาจจะส่งผล sentiment ที่ดีต่อหุ้นของ Healthcare นะครับ มาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันกันบ้างนะครับ ราคาน้ำมันดิบนะครับพุ่งแรงทำจุดสูงสุดในรอบ สาม ปีนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สาเหตุก็เกิดจากที่กลุ่ม โอเปก เนี่ยไม่สามารถระบุ บรรลุขออภัยครับ กลุ่ม โอเปก ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับการประชุมเรื่องกำลังการผลิตได้นะครับ ฐานเสียงแต่ละประเทศก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ กลุ่มหนึ่งอยากจะปรับเพิ่มขึ้นกำลังการผลิต อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะยังไม่อยากปรับขึ้น หรือว่าอยากจะปรับเพิ่มขึ้นในปริมาณที่ตนเองต้องการนะครับ ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ราคาน้ำมันก็เลยปิดปรับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าประชุมครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่น้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้น น้ำมันซึ่งเป็น วัดต้นทุนในการผลิตสินค้าแทบทุกอย่าง มันปรับตัวเพิ่มขึ้น วัตถุดิบก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้น เงินเฟ้อก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันกันต่อไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Weekly Wrap ในสัปดาห์นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ